สวัสดีครับอยู่กับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้องตาม ทัวร์คุณปู่ ที่กำลังจะหาปลาไหล คนยางไม่อยู่บ่พี่ ยางไม่อยู่มันจะถึงฟังพี่ มันขยับมาอีกดิ ไปเคลียร์ข้างกัน ดินมันแข็งอยู่ ตอนนี้แน่เด้อพี่เด้อ เอาชัวร์เด้อ ชัวร์บ่ ชัวร์ไว้ก่อนเมื่อกี้จะ เบาหน่อยลูกพี่ เดี๋ยวโซ่หลุดด้วยลูกพี่โอ้ฟ้าคือเหลี่ยมแท้
มาเหลี่ยม
ฟ้าคือเหลี่ยมแท้ ฝนยังไม่ยอมหยุดเลยยังมายังจะมาอีกเด้อฝนนะนี่ คุณ
อีกแล้ว
คุณถ้อยดินไม่ไว้พุ่น
ลงเม็ดอีกแล้ว
อืมลงเม็ดมาอีกแล้วเด้อ พ่อย่อม นี่แกจะทอยดินไปได้รถรถดำมันลงมาไม่ได้ โอ้รถดำมันต้อง เอาไปใส่ดูพี่เอามาห้องท้ายไป ไปเสื้อก่อนดูพี่ โอ้ ทั้งคุณยังบ่ขึ้นเลยลูกพี่ ยังบ่ขึ้นมาเลย ไหนปลาไหลไปอยู่ไหนหมด คนใส่เอ็น เบ็ดกันเบิดแล้วบ่เนาะปลาไหลนี่ ใส่ไม่ติดเบ็ดเบิดแล้วมั้ง โอ้ป่าไง ดินเป็นดินเนี่ยอะไรวะเนาะแม่นบ่ มันเป็นคือจะกี่ตมก็แม่นเป็นหนึ่งก็แม่น
แม่น
โอ้บ่ฟ้าร้องเลยพี่น้องเด้อไม่รู้จะถ่ายได้แค่ไหนเด้อ ต้นไม้ก็แห้งอยู่ใกล้ เอาเองใช้ถือเบ็ดเบิดแล้วว่ะ แต่นี่ก็มีน้ำน้ำตะฟังนะเห็นดิ้นดิ้นมันก็มีอยู่
ไอ้กี้ผมมาเอาผมเอาอยู่ไอ้นั่นไอ้กอนั่นห้อยคน
มองเพื่อนมองงาที่เขียวนั่นว่า
แม่น
มองกอพื้นน่ะ
เอาไปขายปลามง ตัวละกิโลละ กับมันไม่บุกอน
อืมใส่เบ็ดเอามาให้คนเนาะ
เบ็ดสองหลัง
เบ็ดสองหลังแล้วก็แหลมแท่งเอาพร้อมนั่นว่า
ว่าเบ็ดสองหลังเลยแต่ว่าทุ่มขึ้นมาเอง
อืมโอ้เบ็ดสองหลังหมดเลย
เป็นมาเล่นเปตอนกันนี่เนี่ยผมก็ แนวเล่นน้ำกันเนาะ ทีมงานเดียวกันเนี่ย ทีมงานเปตอนน้ำกันหมด
หา หาหาสู้กันกินรวดแล้วบ่ ดินที่เป็นแต่แข็งบ่แข็งเนาะ
ดินบ่แข็ง ที่เป็นสาเก่า
ที่นี่ก็เป็นฟ้าเก่ากัน ผมบอกให้ยังไงลอกลอกหลายเที่ยแล้วบ่
บ่ได้ลอก บ่ได้ลอกนะ
นี่ก็จะมาหัวใจมันเอาขึ้นมันบ่
แม่นโอ้แรงแรง
บ่ยอมเศร้าด้วยฝนก็ได้
บ่
ไม่มีรถมา
ตกฟังโอ้ย ตอนนั้นเขาไปอาบน้ำเลยว่างั้น วันเดียว
ก่อนเราก็ไปอาบน้ำก่อนไปอาบน้ำฝนมาเลยเห็นบ่
พอผมเข้าไปมันตกแล้วในบ้าน
แล้วในบ้านตกก้อนของคงอีกเลย
ครับ ผมออกมา เอาที่นี่บ่ตกก็เลย
ดินว่าดินนะดินคือเป็นตลด เป็นตะเป็นสนมไปตอนนี้ก็ว่า อันตรายนี่คือดินแบบนี้นะอะไร ดินแบบนี้อันตรายด้วยพี่เด้อ เนี่ยดินเป็นไอ้ คล้ายๆคือเป็นไอ้ยังก็เป็นไอ้ เป็นสนมนะดินคือดินสนมนะ
ไอ้
เนียน
ไปฝนตกแล้ว
ไปไปก่อน โอ้ย ตกใจทั้งกูกี้ทั้งเงินฟ้าห้อง จบเพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝนตกกลัวกลัวกลัวผมกลัวฟ้าร้องนะพี่น้องนะ อยากดูดอกปลาไหลแต่กลัวฝนตกมากกลัวฟ้าร้องมากกว่าก็ไม่มีหรอกเดี๋ยวพี่จะจับให้ดูหรอก จบที่นี้จบเพียงแค่นี้ก่อนเด้อลูกพี่อันตรายนะลูกพี่นะ มันเป็นดินเหมือนดินสนมนะลูกพี่นะ มันมีปลาไหลมีมุมโน้นด้วยมุมโน้นมุมที่ยังไม่ขุดมุมโน้นมันมี มุมนี้ไม่น่าจะมี ให้ลูกพี่จะทำงานต่อ เดี๋ยวเราเข้าร่มก่อน สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อผมกลัวฟ้าร้องนะพี่น้องเด้อไม่มีหรอกปลาไหลนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อเจองานเดี๋ยวพี่ปู่จะทอยขึ้นไปข้างบนนั่นแหละ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ดูฝนฟ้าฝนพี่น้องเลย ดูยาวๆไว้ได้จะถ่ายให้ดูอยู่แต่กลัวฟ้าร้องถ้ามันฟ้าไม่ร้องไม่เป็นไรเด้อกลัวฟ้าร้อง พี่จะสู้ฝนอย่างเดียวเด้อแต่ดินอันตรายนะลูกพี่นะ เนี่ยไม้ไม้มันจมลงไปแล้วเนี่ยไม้เริ่มจมไปแล้ว ทำงานไปเลยลูกพี่นะ ลุยฝนเลยนะ ผมก็ลุยฝนถ่ายเหมือนกันแหละ ทำยากเลยพี่น้องแบบนี้งานแบบนี้ มันต้องจบงานให้ได้นะไม่ใช่อะไร งานมันก็เหลืออีกไม่กี่เที่ยวเลยมันจะเสร็จแต่ฝนมาก่อน เหลือประมาณสักห้าสิบหกสิบเที่ยวก็จะเสร็จแล้ว นะคลิปนี้ลาก่อนนะพี่น้องนะ ให้ดูแค่นี้แหละ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ถ้าฝนหยุดตกจะมาถ่ายให้ดูอีกทีคุณปูจะ เก็บบ่อนี้โน่นแกเก็บไปโน่นแล้วเก็บได้มุมอยู่ตรงโน้นนั่นเก็บตรงนี้ด้วย แล้วก็จะยืนมาเรื่อยๆแหละ นะพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ